เหตุไม่ให้นิวรณ์ห้าเกิดขึ้น เอาตั้งแต่ต้นไปนะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่จะเป็นเหตุให้กามฉันทะที่ยังไม่เกิด ไม่เกิดขึ้น หรือกามฉันทะที่เกิดขึ้นแล้ว อันบุคคลย่อมละได้ เหมือนอสุภนิมิต จะแก้กามแก้อย่างไรต้องแก้ด้วยอสุภนิมิตนะ ดูกระภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลใส่ใจอสุภนิมิตโดยแยบคาย กามฉันทะที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้น และกามฉันทะที่เกิดขึ้นแล้ว อันบุคคลย่อมละได้ นี่ก็บอกชัดๆเป็นแต่เพียงว่าเราจะต้องรู้ อะไรคืออสุภนิมิต ให้ชัดแจ้ง เท่านั้นแหละนะ ตามที่มันยังไม่เกิดก็จะเกิดหรือเกิดขึ้นแล้วก็จะละได้นะที่เกิดขึ้นแล้วก็จะไม่เกิดเกิดขึ้นแล้วก็จะจางคลายละได้ไปเรื่อยๆ เพราะเรา ใส่ใจโดยแยบคาย ในอสุภนิมิต อสุภนิมิตในบาลีนี่ก็ตรงๆตัวอสุภนิมิตตังนะ อสุภนิมิต ในนี้ทับศัพท์เลย ทีนี้ในความหมายของไทยๆที่เราจะกระจาย ที่เราจะ อธิบายขี้ออกมาสู่กันฟัง สุภนิมิตก็ได้อธิบายไปแล้วก็คือสิ่งที่มันสมมุติกันอยู่ในโลกเป็นเครื่องหมายเป็นเครื่องบอก มันจะมีอยู่โดยธรรมชาติก็มีหรือปรุงแต่งเสริมไปอีกก็มี ในโลกก็เป็นอย่างนั้น แต่ถึงแม้อะไรมันจะปรุงขึ้นมาว่าดี ตามที่มันเป็นตามธรรมชาติดีอย่างสมมุติว่าดอกไม้มันดอกไม้บานออกมาสีก็เปล่งสวยดอกก็บานสดอะไรต่างๆนี้ แล้วว่าอย่างนั้นมันเป็นสุภนิมิต แต่มันก็ไม่เที่ยง มันก็จะต้องเหี่ยวต้องโรยต้องเฉาต้องเน่าเปื่อยสลายไป มันไม่เที่ยง นะ ต้องพิจารณาจริงๆว่าของเหล่านี้ไม่ใช่ของที่จะไปเสพเอาสุขได้ถ้าเผื่อว่าของเหล่านี้เราจะต้องได้ต้องมีต้องเป็นอยู่แล้วเราจะต้องพบกับความทุกข์แน่แท้ ถ้าเราจะไปติดสุภนิมิตต่างๆพวกนี้มันไม่เที่ยงมันไม่เป็นของที่จะเป็นไปได้ ต้องเพ่งเห็นอสุภนิมิตมันไม่ใช่ของดีแท้หรอกมันเปลี่ยนบน มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันเป็นอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ มันดีแล้วมันก็โรยแล้วมันก็เหี่ยวเกิดขึ้นก็แก่ก็เฉาก็เสื่อมชรา เปลี่ยนแปลไป ของไม่ดีก็กลับมาเป็นเน่าเป็นเหม็นไปอะไรต่างๆนานาเป็นอย่างนี้ทั้งสิ้น เป็นอยู่อย่างนี้ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องไม่เที่ยงนี่มันพาเป็นทุกข์ ถ้าเรายึดหมายเอาอยู่แต่อย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นเราอย่าไปยึดหมายเลยดีกว่า เราย่อมไม่ไปยึดหมายเอาสิ่งที่เน่าเหม็นเป็นสุขแน่ สิ่งที่มันเป็นอสุภะเป็นสุขแน่ เพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่เป็นสุขเราไปยึดเอาทุกข์ส่วนเราไปยึดเอาสุขส่วนหนึ่งเราก็ย่อมจะทุกข์ส่วนหนึ่ง เหมือนถ้าเราไม่ไปยึดเอาสุขส่วนหนึ่งเราจะไม่มีทุกข์อีกส่วนหนึ่ง เพราะเราก็ไม่ต้องยึดสุข มันก็ไม่เป็นทุกข์ ไอ้ตัวทุกข์เนี่ยมันมาจากเหตุที่เป็นหลงว่าสุขนะ ต้องสมใจต้องได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เป็นอย่างนี้มีอย่างนี้อะไรต่ออะไรไปยึดอุปทานไว้ เพราะเราจะพยายามล้างทั้งในความหมายพวกนี้ว่าทุกอย่างมันก็มีอสุภนิมิตของมันทั้งสิ้น มันมีสภาพ ที่จะมี เครื่องบอกเครื่องชี้ให้เรารู้ได้ทั้งนั้นน่ะอะไรก็ต้องเปื่อยผุพังเน่าเหม็นเปลี่ยนแปลไปทั้งนั้น สังขารธรรมใดสังขตธรรมใด เป็นไปอย่างนี้ทั้งสิ้นพิจารณาบ่อยๆพิจารณาเสมอเสมอเห็นจริงๆ เห็นในส่วนที่บกพร่อง ในส่วนที่เสื่อมสลายในส่วนที่ไม่งาม ในส่วนที่ไม่ดี อสุภะ ส่วนที่ไม่ดีส่วนที่ไม่งามส่วนที่ไม่ยียวนชวนใจอะไร พิจารณาจริงๆแล้วมันมีทั้งสิ้น มันมีทั้งสิ้น เคยเล่าให้ฟังบ่อยๆเสมอๆอยู่อันหนึ่งก็คือของตัวเองเนี่ย เคยถูกผู้หญิงอกหัก หักอกไม่ใช่อกหัก ผู้หญิงหักอกเราแม้เรารู้สึกเจ็บปวดเรารู้สึก ทุกข์ทรมานทำอย่างไรจะลืมผู้หญิงคนนี้ได้ เราก็พยายาม ระลึกหาจุดที่บกพร่อง จุดที่เสื่อมจุดที่ไม่ดีไม่งามระลึกไปหมดแหละ ตรวจตราไปหมดเท่าที่มันจะระลึกได้เป็นจริงทั้งรูปร่างหน้าตาเนื้อตัวส่วนบกพร่องส่วนนั้นส่วนนี้ ไปจนกริยาท่าทีไปจนทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทั้งนิสัยใจคอ อะไรต่างๆนานา ส่วนใดก็แล้วแต่ทั้งสิ้นเป็นสิ่งที่ประกอบกับชีวิตของเขาส่วนด้อย ส่วนด้อยส่วนไม่ดีส่วนที่ไม่ได้เรื่องพิจารณาหาคน ให้มากเลย ไม่นานเลย น่าเกลียดน่าชังไม่นานเลยจางคลายเลิกไป นี่ได้ทำมาจริงๆในชีวิตยังจำได้ ในชีวิตยังจำได้ หาสิ่งที่เป็นอสุภนิมิตนี่เอง ซึ่งเราก็ไม่รู้ตอนนั้นไม่ได้ปฏิบัติธรรมอะไรทำไมเรานึกออกทำไมเรารู้จักวิธีการก็ไม่รู้ มันมีมาจากไหนก็ไม่รู้แต่ทำเองทำแล้วก็ได้ผลเราก็ยังจำได้ว่ามันได้ผลนะมันแล้วมันก็จำได้ ว่าเราเองเราเลิกสิ่งที่จะต้องเป็นกามเป็นความรักราคะเป็นอะไรอะไรพวกนี้นี่เรา ใช้วิธีอย่างนี้หายเลิกศูนย์ล้างลา หยุดจางหมดไป สิ่งอื่นๆใดๆก็เหมือนกันที่มันจะเป็นสิ่งที่เราไปหลงก็เพราะมันหลงว่าเป็นสุภนิมิตดังที่พระพุทธเจ้าท่านยืนยันแล้วว่ากาม มันจะเกิดได้หรือมันจะงอกงามไพบูลย์ได้เพราะเราไปหลงเป็นสุภนิมิต ไปหลงว่ามันดีมันงาม มันชื่นชูชื่นชมชื่นชวนอะไรต่างๆนานามันเป็นสิ่งสมมุติมันไม่มีจริงอ่ะพอมันจางคลายมันเลิกล่ามันไม่มีแล้วเราจะรู้ได้ว่าโอ้มันไม่มี ไปมีกามมีอารมณ์ใคร่อยากมันมีอารมณ์ติดพันอะไรอยู่มันไม่มี มันไม่มีได้จริงๆนะมันมีเพราะคุณไปหลงและโลกเราก็ อวิชชา หรือไปหลงผิดแล้วก็ไปติดอยู่ในความมีไปสร้างความมีให้ขึ้นมา เขาพาเขาเป็นเขาอะไรก็ตามแต่มันเป็นเรื่องของโลกโลกอ่ะเพราะฉะนั้นโลกุตระเนี่ย เข้ามาหาตัวไม่มีก็ไม่มีมันก็เป็นของโลกเหมือนกันนะที่จริง แต่ถ้าตัวไม่มีแล้วเราก็ไม่ไปหลงไหลเรารู้ความเป็นจริงตามความเป็นจริงแล้วไม่ต้องไปเพิ่มไปก่ออะไรมาขึ้นมาเนี่ย มันเป็นความ อยู่สงบสบาย ไม่ต้องไปติดเต้นไปดีดว่าได้มาไม่ได้มาเป็นกาละเป็นเวลาเป็นครั้งเป็นคราวเป็นเนื่นเป็นนี่อะไรไม่ต้องไปสะดุ้งสะเทือนกับมันจะสูญมันจะก่อหรือมันจะมีมันจะพร่อง มันจะเสื่อมมันจะมามันจะเป็นอะไรอีกไม่ต้องเลย ศูนย์อยู่มีก็ศูนย์ไม่มีก็ศูนย์ มันจะมีก็ศูนย์ไม่มีก็ศูนย์มันก็เป็นเรื่องปกติสามัญของโลกุตระของเราได้ มันจะเกิดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนี่มันตรงๆ พระพุทธเจ้าท่านตรัสตรงๆอยู่แล้ว ต้องหาสิ่งที่ไม่ดีสภาพไม่ดีไม่ว่าของอะไรไม่ว่ารูปไม่ว่ารสไม่ว่ากลิ่นไม่ว่าเสียงไม่ว่าสัมผัส ส่วนใดก็แล้วแต่ มันก็อย่างนั้น แล้วเราก็พยายามซับซาบสิ่งไม่ดีถ้าเราไม่ยึดไม่ติดมันก็ไม่ทุกข์อะไร เราไม่ไปหลงสิ่งที่เป็นสุภะ เราปล่อยวางได้ในสุภะต่างๆแม้แต่สิ่งที่เขาสมมุติกันว่าเป็นอสุภะ เราก็ต้องมาทำใจให้ไม่เป็นหน่ายไปแหนงอีกทีหนึ่งไม่ไป ลำบากลำบนใจอะไรไปจางๆว่างๆเพราะฉะนั้นในจิตใจที่สูงสุดนั้นจึงไม่ใช่ทั้งเราไปชอบสุภนิมิตและเราก็ไม่ใช่ทั้งเราไปชังอสุภนิมิตแต่ในอสุภนิมิตนี่มันจะ ตี ลด ลา จางคลายจากสุภนิมิต มาก่อน มันจะลดอามาก่อน แม้ที่สุดเราจะมีกำลังผลักอยู่บ้างก็ มันก็ยังดีมันไม่ต้องก่อต้องเกิดนี่ไม่มันผลักมันก็ไม่ก่อไม่เกิดมันก็ห่างก็จากกันแต่มันก็เป็นเหตุแห่งทุกข์อยู่เหมือนกันมันเป็นตัวพาให้ทุกข์อยู่เหมือนกันผลักชังถ้าบอกว่าใกล้ชิดกันขึ้นมา สัมผัสเกี่ยวข้องกันขึ้นมาแล้วมันทุกข์มันอึดอัด ขัดเคืองเพราะเราก็ต้องปลงใจวางก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่ในโลก มันจะสมมติว่าดีมันจะว่าเรียกว่าไม่ดีอะไรมันจะว่างามไม่งามอะไรมันก็อยู่ในโลกของมันเราเฉยๆกับมันให้ได้ เพราะฉะนั้นฐานที่จะเข้าไปหานิพพานนี่ก็คือฐานเฉยๆฐานอุเบกขาหรือว่าฐานอทุกขมสุขไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ดีไม่งาม กลางกลางมาจริงๆเป็นฐานที่สบาย อันนี้เราจะลดลาในเรื่องของกามก็อธิบายได้ง่ายๆอย่างนี้ ในนัยยะคล้ายกันนี้ไม่ว่าจะเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นสัมผัสดังกล่าวแล้ว เราก็ พิจารณาทั้งหมด ทุกอย่างที่เราติดเรายึดเราหลง เกิดกามกับสิ่งใดๆแม้แต่อาหารการกินเราใช้อยู่ทุกวันนี้เครื่องใช้ไม้สอยไอ้โน่นไอ้นี่อะไรอะไรต่างๆนั่นนะ เมื่อมันไม่ติดแล้วมันก็ไม่มี มันก็ไปได้ง่ายๆ ไม่ลำบากลำบนอะไร มันจะเอาสวยพริ้งยังไงมาเราก็เฉยๆควรใช้ก็ใช้ไม่ควรใช้ก็ไม่ใช้ จะเอาไพเราะมายังไงก็เฉยๆ ควรใช้ก็ใช้ไม่ควรใช้ก็ไม่ใช้ เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ต้องอ่านที่จิตต้องพิจารณาจริงๆจากสิ่งสัมผัสเป็นปัจจัย สัมผัสแล้วก็อ่านก็ปรับปรุงจิตเปลี่ยนจิตพิจารณาไปด้วยแล้วจะเห็นอาการหรือว่าอารมณ์ของจิตของเรามันลดไหม ลดจากกามลดจากอะไรไหมพิจารณาจริงๆมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมเสมอ แล้วเราก็ทำจริงๆ ไปนั่งแต่รู้ภาษานี่พูดไปแล้วในเข้าใจแล้วภาษาแต่ว่าจริงๆมันเป็นไหมมันจะมีจะเกิดจะเป็น ตาหูจมูกลิ้นกายมันก็ผ่านก็พัดก็สัมผัสอะไรไปแล้วนะครับ ก็พยายามกระทำจริง หรือแม้แต่ในใจของเรามันเกิดมันยังมีผีหลอกมันยังมีโน่นนี่อยู่หลอกอย่างแก่ เป็นผีเปรตใหญ่ได้หลอกเราอยู่หนักๆเราก็เหมือนกัน เราก็ต้องปลิงต้องปลงต้องลดต้องละต้องกระทำในใจ ทำใจในใจ ทำให้มันเปลี่ยนสภาพ ให้มันลดลาจางอะไรอะไรออกไปจริงๆมันจึงจะเป็นสภาพที่ดีเป็นสภาพที่เข้าไปหาอนาสวะ หรือเป็นสภาพที่เข้าไปหาสภาพที่ หมดกิเลสดังที่เราหมายมุ่งหมายนะ อันนี้เรื่องกาม